มาแล้ว
มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ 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 แฟนเพจ Morying Clinic ทุกคนนะคะ ก็วันนี้มาเจอกับหมอโป้งนะคะ แล้วก็คุณนันแขกพิเศษของเราในวันนี้นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอเค มีใครเข้ามาหรือยังเอ่ย เราจะดูตรงไหนอะคะ
ยังเลย
อ๋อมาแล้ว อ่ะโอเค
ต้องรอสักแป๊บหนึ่งแต่ว่าพูดไป
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอผู้ชมสักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็วันนี้คุณนันมาทำอะไรคะ
อาทาร่า
Ulthera เนาะ คุณนันนะคะ เข้ามาปรึกษา ตอนแรกเลยกังวลตรงไหนคะ
คือคือ น่าจะหย่อนคล้อยเพราะว่าอายุเยอะแล้วอะ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะให้แบบหน้ายกกระชับ
อยากยกกระชับ แสดงว่าอยากเด็กลง <laughs> โจทย์โจทย์ของคุณนันก็คือ
ใช่ ใช่ค่ะ
พออายุเยอะขึ้นนะคะ เริ่มมีความหย่อนคล้อยของใบหน้า แล้วก็ มันรู้สึกว่า มันไม่กระชับ ผิวมันตก
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
ผิวมันคล้อยใช่ไหมคะ แล้วทำให้เราดูมีอายุ
ใช่
เพราะฉะนั้นก็เลยอยากย้อนวัย อยากกลับไปเป็นเด็ก
ใช่
อยากสาวๆอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเค ก็เลยเป็นตัว Ulthera นะคะ ก็เดี๋ยวมาดู โครงหน้าของคุณนันนิดนึงนะคะ ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแฟนเพจทุกคนนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวดูตรงนี้นะคะ ของของคุณนันจะหนึ่งคือมีปัญหาในเรื่องของผิวที่มันตกลงมา มันมันคล้อยลงมานะคะ ซึ่งพวกนี้มันเป็น aging process อยู่แล้ว มันเป็นกลไกที่เกิดขึ้นตามวัย คือทุกคนนะคะ สมมุติว่าถ้าเราอายุเยอะขึ้นนะคะ ผิวมันก็จะตกลงมา แล้วมันจะคล้อยลงมา ในชั้นกระดูกก็เหมือนกันนะคะ ในชั้นกระดูก ปกติผิวของเรามันจะมีสี่ชั้นนะคะ ผิวหนัง ไขมัน กล้ามเนื้อ แล้วก็กระดูก พอเราอายุเยอะขึ้นนะคะ ทั้งสามชั้นก็ตกลงมา กระดูกก็ยุบ กระดูกก็แบน กระดูกยุบ กระดูกแบนทำให้เกิดร่องขึ้นนะคะ ผิวสามชั้นด้านบนก็ตกลงมา ก็เลยทำให้เกิดเป็นหน้าห้อย หน้าคล้อยขึ้นมา เพราะฉะนั้นในการที่เราจะย้อนวัยไปเป็นเด็ก ย้อนวัยไปเป็นสาวๆ เราอาจจะต้องแก้ปัญหาทุกชั้นผิวนะคะ ซึ่งสามชั้นบน ก็จะมีวิธีการแก้ไขที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับว่าเรามีปัญหาชั้นไหนเยอะมากน้อยกว่ากันนะคะ ถ้าชั้นแรกผิวหนังกับชั้นสองไขมัน อันนี้เราจะใช้ Ulthera ในการแก้ แต่ชั้นที่สามชั้นกล้ามเนื้อ ชั้นนี้เรียกว่าชั้น SMAS หรือว่าชั้นผ่าตัดดึงหน้า ก็เราจะใช้ตัว Ulthera ในการยกกระชับขึ้นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งผิวของคุณนันวันนี้จะมีปัญหาในเรื่องของชั้น SMAS ผิวมันตกลงมา มันคล้อยลงมาตรงนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะยกหน้าขึ้นด้วยเครื่อง Ulthera นะคะผิวก็จะยกกระชับขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ step ถัดไปของคุณนันอาจจะต้องแก้ปัญหาในเรื่องของ ร่อง นิดหนึ่งเนี้ยค่ะก็จะมีปัญหาเรื่องของร่องใต้ตาร่องน้ำหนักซึ่งมันจะเกิดจากกระดูกที่มันยุบตัวลงอาจจะต้องอ่าเขาเรียกว่าเติมเต็มร่องพวกนี้ใหม่ด้วยฟิลเลอร์อันนี้อาจจะเป็น step ต่อไปนะคะเดี๋ยววันนี้คุณจะมาทำ Ulthera กับเราก่อน
ค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น <laughs> โอเคก็เดี๋ยวนะคะในส่วนของตัว Ulthera Ulthera ทำหน้าที่ในการยก SMAS เดี๋ยววันนี้หมอจะพาไปดูตัวเครื่องแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมหน้าจอที่เครื่องอื่นไม่มี คือ Ulthera มันเป็นคลื่นอัลตราซาวด์เนาะมันก็จะคล้ายๆกับ HIFU Ultraformer ซึ่งเดี๋ยววันนี้หมอจะเอามาให้ดูความพิเศษที่มีในเฉพาะของ Ulthera นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูหน้าจออันแสนพิเศษของ Ulthera ว่ามันต่างจากตัวอื่นยังไงนะคะก็เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ก่อน
แป๊บหนึ่งนะเอาออก โอเค
โอเค
มาค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีแฟนเพจก่อนสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะคุณสวรักษ์สวัสดีค่ะคุณกวาน
มาอยู่ไหนคะ
โอเคอ่ะมาดู Ulthera เครื่องนี้นะคะ
สี่
นี่นี่คือเจ้าเครื่อง Ulthera ซึ่ง Ulthera นะคะ มีของปลอมด้วย
อ่า
ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าทุกเครื่องที่ชื่อว่า Ulthera จะเป็นของจริงนะคะสมัยนี้มี Ulthera ของปลอม Ulthera ที่ไม่ใช่ของจริงซึ่งหมอจะพา
แต่เหมือนแต่
เอ๊ะ
เหมือนกันเดะเลยใช
เหมือนกันเดะใช่ก๊อ่ปปี้แบบเกรด A ซึ่งวันนี้นะคะหมอจะพามาดูว่าการเช็คเครื่อง Ulthera ของจริงเราเช็คกันยังไงนี่นี่เลยก็
อ่า
มันจะมีถ้า Ulthera ของจริงนะคะมันก็จะเขียนว่า Merz Aesthetic อันนี้เป็นเป็นชื่อบริษัทนะคะแล้วก็จะมี คิว อาร์ Code ให้เราสแกนอ่ะเดี๋ยวหมอสแกนให้ดูเลยว่าของจริงมันจะขึ้นว่ายังไง
อันนี้สามารถคนไข้สามารถตรวจ ตรวจเองได้เลยนะก็คือแบบว่าจับจับโทรศัพท์แล้วก็มาสแกนได้เลย
ใช่ คือถ้าสมมุติว่าเราเข้าไปทำ Ulthera แล้วเราต้องการเช็คอะค่ะว่าเครื่องมันเป็นเครื่องจริงหรือเปล่าเราก็สามารถถามหา คิว อาร์ Code ที่เครื่องแล้วก็สแกนได้เลยอ่ะเดี๋ยวหมอก็สแกนให้ปุ๊บ คลิกเข้าไปดู อ่ามันก็จะขึ้นมานี่ อันนี้มันก็จะขึ้นหน้าจอมาแบบนี้เลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ที่ท่านได้ตรวจสอบได้รับการรับรองว่าเป็นของแท้นำเข้าโดยบริษัท Merz เอส Care ประเทศไทยจำกัดอันนี้คือของแท้แน่นอนนะคะ
อืม
โอเค
เดี๋ยวคุณหมอจะยิงให้ดูใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวเราจะยิงกัน
นี่เดี๋ยวขออนุญาต
อ่ะโอเค
หมุน
คุณนอนได้เลยค่ะ
กล้อง
มีอีกอันนึงค่ะคุณหมอที่อันเนี้ยค่ะเป็นใบคล้ายๆเป็นใบ
อ่ะ อันนี้
certificate ว่า
อ๋อ วัคซีนวัคซีนเรามีพาสปอร์ตวัคซีน Ulthera เราก็มีใบ พาสปอร์ต Ulthera เหมือนกัน แล้วก็มีใบ certificate ให้นะคะ
ใช
คนที่ทำ Ulthera ไปแล้วก็จะได้จะได้ใบเอ่อ
่
certificate ของ Ulthera ทำโดยใครทำวันที่อะไร แล้วก็มีตัวนี้ด้วย
มี serial number ของหัวที่ได้ทำ
serial number ของหัว อ่าที่สำคัญมาก
แล้วก็อันเนี้ยจะเป็นตราปั๊มของ Ulthera ที่เขาเอามาให้ใช่
อืม เดี๋ยวนี้ต้องพกแบบพา
อืม
ใช
สปอร์ตหลายอันนะคะ
่
เพื่อความคุ้มค่าเนาะ จริงๆเราสามารถเช็ค
ใช่
Ulthera แท้ได้จากเว็บของ เมอร์ส ด้วยนะคะ คือเราเข้าไปแล้วเรา
ได้
search Morying Clinic แล้วมันก็จะขึ้นในนั้นว่าคลินิกเราแบบเป็นของแท้เหมือนกัน
ขอดินสอ
มุมไหนดีนะ มุมนี้ดีกว่า
ก่อนทำหมอก็ได้แบบว่ายิงเลย
มันตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้น
ต้องวาดก่อนใช่ไหมคะคุณหมอ
พอทำครั้งแรกใช่ นั่งค่ะค่ะ ก็ Ulthera นะคะ ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าจะยิงได้ทุกตำแหน่ง มันก็จะมีจุดที่เราสามารถยิงได้แล้วยิงแล้วเห็นผลนะคะโอเคเดี๋ยวหมอวาดหน้านิดนึงนะคะ ก็ของคุณนั้นก็จะมีปัญหาในเรื่องของแก้ม แล้วก็ในเรื่องของเหนียง วันนี้เราก็จะยิงกันในส่วนของแก้ม แล้วก็ยิงในส่วนของเหนียงด้วยนะคะ
มีคนไข้บอกว่ามั่นใจที่ Morying Clinic เลยค่ะ ของแท้ดูแลกันมานานนี้
อ่า
คุณทิวากรบอกว่าสวัสดีค่ะหมอโป้ง อ๋อสวัสดีครับสิ สวัสดีค่ะหมอโป้ง <laughs> Ulthera ช่วยเรื่องอะไรคะพี่มินนี่
อืม
อ่าเราจะช่วยเรื่องยกกระชับค่ะ ความหย่อนคล้อยความรกยกกระชับ คือถ้าถ้าบางบางท่านจะมองไม่ออกยกกระชับยังไง ก็คือแบบประมาณว่าอยากให้กรอบหน้าชัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม
แล้วก็ในส่วนของบริเวณที่ทำก็สามารถทำได้ทั้งทั่วหน้าเลยนะคะ กรอบหน้าเหนียงเนาะ แล้วก็ในส่วนของตาตกคิ้วตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช
มันก็ยกคิ้วได้เนาะคุณหมอเนาะ
่ ใช่ค่ะ ก็นี่เก็บได้หมดเลย แก้มเหนียง บางคนมีปัญหาคอที่เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
คล้อยเป็น
เป็นเส้นๆนะคะ
เป็นเส้นๆที่มันคล้อยมันไม่กระชับ
เส้น
ก็สามารถเก็บด้วย Ulthera ได้นะคะ แล้วก็ Ulthera สามารถทำรอบดวงตาได้ เพื่อเปิดเปลือกตานะคะ โอเค
พี่นันกำลังจะเด็กแล้ว
อืม
คุณชัยคุณชัยบอกว่าอยากทำบ้างจังคุณชัยค่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
<laughs> อืม <laughs>
น่าจะถึงรอบเราแพลนกันประมาณสิ้นปีนะพี่ชัยนะ
แก้มแก้ม
นี่เป็นเจลเพื่ออะไรคะ
ก็เป็นเจลเพื่อวางทาไปเพื่อทำให้หัวโผล่อันนี้ค่ะ เรียกว่าหัวโผล่ของ Ulthera ทาเจลไปเพื่อช่วยให้มีการนำคลื่นคลื่นเสียงได้ดี แล้วก็หัวมันมันชิดขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีการทาเจลลงเจลกันก่อน อ่ะหัวของ Ulthera มาดูหัว Ulthera นิดนึง หัว Ulthera มีสามความลึกนะคะ มีความลึก สี่จุดห้า สามจุดศูนย์ แล้วก็ความลึกที่ หนึ่งจุดห้า แต่ละความลึกเราก็จะใช้แตกต่างกันนะคะ โอเค ตอนนี้หมอเลือกใช้ความลึกสามก่อนให้กับคุณนัน
อันนี้คุณหมอจะเป็นคนเลือกให้เหมาะสมใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ หมอจะเลือกหมอหมอจะต้องเลือกแต่ละบริเวณในใบหน้าซ้ายแม้กระทั่งซ้ายขวานะคะ หัวที่หมอใช้ก็อาจจะไม่ใช่หัวเดียวกัน เพราะว่าชั้น สแมสที่เราพูดถึงในแต่ละบริเวณนะคะ
อืม
มันก็จะมีความลึกที่แตกต่างกัน อ่ะ
ใช่
โอเค
ทำแล้วอยู่ได้นานไหมคะ
อยู่ได้ปีถึงปีครึ่งค่ะ
อืม สูงสุดสามปีใช่ไหมคะพี่มิน
สูงสุดสามปี
อ่าใช่
นี่อืม
ทีนี้เคยแบบว่ามีคนไข้ส่วนใหญ่อะที่มาเข้ามา follow up กับเราอะหนึ่งปีอะคือถ้าเทียบกับปัจจุบันแล้วอะคือเทียบกับก่อนหน้าแล้วอะค่ะ ก็คือแบบดีกว่าอยู่แล้ว เด็กกว่า แล้วก็ความหย่อนคล้อยก็ยังไม่คล้อยเท่าก่อนทำ เดี๋ยวลองไปดูว่าสแกน ชั้นของผิวหน้าเป็นยังไง
อ่า อันนี้มาดูหน้าจอนิดนึงนะคะ ก็อันนี้คือจอที่หมอพูดถึง ซึ่งเครื่องยกกระชับเครื่องอื่นจะไม่มีนะคะ จะมีเฉพาะในของ Ulthera มันก็จะทำให้หมอเห็นทุกชั้นผิวหมดเลย แล้วก็เส้นเขียวๆตรงนั้นนะคะ มันก็จะลงไปตรงจุดชั้น สแมสเลย ซึ่งมันจะตรงประเด็นแล้วก็
อืม นี่เนาะ
ตรงจุดทุกช็อตที่ยิง
ตรงปัญหาเนาะ
ใช่
พี่นันเจ็บไหมคะ
ไม่ค่ะ
รู้สึกความรู้สึกยังไงเอ่ยตอนเนี้ย ตอนตอนที่แบบพลังงานลงไปอะค่ะ
จี๊ดจี๊ดนะคะ
จี๊ดจี๊ดเนาะ
อืม
ความรู้สึกนี่มันจะเป็นอยู่ในชั้นใต้ผิวไหมคะเนี่ย
ค่ะเหมือนมันจะใช่ใช่ลึกๆอะค่ะใช่ใช่ใช่
เนาะ ข้างในลึกๆข้างใน เวลามินี่โดนนี่คุณนี่ชอบมากเลยอะตอนยิงอะ
พี่มินนี่บอกว่าไม่ทายาชาก็ได้ โอเคเดี๋ยวมาดูอีกสักแป๊บเนาะ
อ่ะ นิดนึง หมอยิงไปเรื่อยๆเลยนะคะ
ได้ค่ะ นี่ก็คือไม่ได้เจ็บขนาดนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะไม่เจ็บค่ะมันจะจี๊ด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 
อ๋อ จี้เฉยๆเนาะเรามียาชาแล้วก็มันมีเรื่องของปรับความพลังงานอะไรอย่างนี้ไหมคะหมอ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
นี่เนาะเราก็จะมีแบบเวลาแบ่งส่วนเนาะก็คืออันเนี้ยก็จะตรงตามปัญหาของคนไข้ อันเนี้ยเป็นบริเวณที่สามารถทำได้เลยเนาะก็คือจะมีด้านหน้าแก้มก็คือจะแบ่งเป็นสามเนาะแล้วก็รอบดวงตาก็ด้านใต้ตาแล้วก็หางตาแล้วก็แบบ บนคิ้วนิดนึงอันนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆแบบยกหางตาขึ้นเนาะเหนียงก็จะเก็บได้หมดเลยแล้วนี่ก็จะเป็นคอตามที่คุณหมออาไปจีของเปิ่นอะเนาะ ลุงหลังอะ
ไม่ได้นะ
เออ โอเค เดี๋ยวหมอขออธิบายชั้นผิวที่หมอพูดถึงเมื่อกี้นิดนึงนะคะ ไม่จอด
โอเค
อ่ะ ตรงนี้เป็นหัวโผล่พอวางไปปุ๊บ เราก็เห็นชั้นผิวนะคะ ชั้นขาวๆ ตรงนี้คือชั้นผิวหนัง สีดำๆ ตรงนี้คือไขมัน แล้วก็เส้นขาวๆ ตรงนี้ค่ะ ก็คือชั้น SMAS ที่หมอพูดถึง เห็นเส้นเขียวๆ ตรงนี้ไหมคะ คือหัวที่เราเลือกใช้ คือตอนนี้เราใช้ที่หัวสาม พลังงานมันก็จะลงไปที่เส้นๆ ตรงนี้เลย คือชั้น SMAS เลยนะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าบริเวณตรงนี้มันจะมีชั้น SMAS อยู่ตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหมอก็ต้องใช้หัว สี่จุดห้า ด้วยนะคะ อันนี้คือความดีงามของเครื่อง Ulthera ซึ่งมันจะตรงจุดแล้วก็ตรงเขาเรียกว่าอะไรอะตรง
ปัญหาเหรอ
ตรงปัญหาตรงจุดทุกช็อต คือทุกช็อตที่เรายิงจะไม่ช็อตที่ไม่ใช่ช็อตที่เสียเปล่า คือมันจะเป็นช็อตที่ลงไปที่ชั้น SMAS โดยตรงเลยนะคะ
อืม มาใครมีเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะจบไลฟ์กันแล้วนะคะ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยเราก็มีโปรโมชั่นด้วย ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาทักกับแอดมินได้เลยนะคะ เรามีโปรโมชั่นเพียบเลยเนาะ ช่วงนี้มีโปร เก้าจุดเก้า ด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณหมอโป้งกับคุณนันขอไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
โอเค ขอบคุณทุกคนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
เดี๋ยวติดตามผลลัพธ์ของคุณนันที่หนึ่งเดือน
<laughs>
เดี๋ยวเรามาดู before after กันว่าเป็นยังไง Ulthera จะเริ่มเห็นผลที่หนึ่งเดือน แล้วก็เห็นผลเต็มที่ที่สามเดือนนะคะ เดี๋ยวหมอเอาผลมาติดตามให้ชม
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ วันนี้หมอกับคุณนันลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs>